กระดานที่สวยจากซัพพอร์เตอร์วันนี้เป็นกระดานของท่านกำนันพิษนะครับตัวแทนประเทศแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เจอกับจอมยุทธหมากฮอตแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เป็น อี พี แรกครับของกำนันนะครับที่ส่งเข้ามาในช่วงนี้กระดานแรกเป็นกระดานเดินก่อนนะครับของกำนันขยับขึ้นไปที่ตาสิบแปดนะครับ ฝั่งนั้นก็ทำท่าเหมือนจะเป็นกองโจรครับฝั่งนั้นนะกำนันบอกสบายนะครับเจอโจรบ่อยยกขึ้นเป็นหน้าคู่นะครับไม่ชอบหน้าเป้า <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับและจังหวะนี้ก็ขยับยี่สิบห้า ยี่สิบสองครับกำนันพิษ ฝั่งนั้นขยับหกมาเก้านะครับจังหวะนี้กำนันพิษยกยี่สิบหก ยี่สิบสามเตรียมต่อไปนี้นะครับดูดีๆกำนันพิษขยับยกหางครับสามสิบ ยี่สิบห้าเลยโดนแต้มนี้ครับเพื่อนๆฝั่งนั้นขยับสิบสาม สิบเจ็ดนะครับเส้นหนึ่งทีแล้วก็สิบเอ็ด สิบหกพร้อมกับขยับทิ้งล่มกดสาม สุเดโมคอมจังหวะนี้ครับสุดยอดสวยงามจริงๆเป็นการเข้าทำที่สวยงามครับแต่มาดูว่ากำนันพิษจะรอดได้หรือเปล่าฝั่งนั้นจะนำไปสู่ชัยชนะได้หรือไม่มาดูกำนันพิษขยับยี่สิบสาม สิบเก้าครับดันขึ้นไปถ้าฝั่งนั้นขยับฮอตมาทางตาสี่ แปดหรือสิบเอ็ดนั่นจะโดนสองนะครับฝั่งนั้นรู้ดีขยับฮอตมาตายี่สิบสองครับท่านกำนันพิษดันเบี้ยขึ้นไปอีกฝั่งนั้นยังคงโยกฮอตนะครับไปตาแปดกำนันเลยขยับสามเอ็ด ยี่สิบหกนะครับ ฝั่งนั้นมากดที่ตาสิบห้าเตรียมตัวเข้ากินและจังหวะนี้ก็เห็นของฟรีนะครับฟรีสองมางั้นอืมกำนันพิษก็ให้กินตัวเดียวนะครับเพราะว่าได้จังหวะ ไปเข้าฮอตได้ครับเพราะนั้นได้กินตัวหนึ่งนะครับกำนันพิษหลุดฮอตนะครับทีนี้หมากสี่สี่เท่ากันและจะมีฮอตเช่นกันด้วยกำนันพิษ comeback เพราะนั้นไล่กินจังหวะหนึ่งนะครับแต่ไล่กินอีกไม่ได้เลยขยับเบี้ยลงครับถ้ากำนันพิษสิบแปด สิบห้าและโดนสองซึ่งตรงนี้กำนันพิษเห็นอยู่แล้วละครับขยับเข้าฮอตตาสามทันที ฝั่งนั้นจะประคองนะครับฮอตไม่ได้นะครับติดตากินพอดีเลยดึงฮอตลงนะครับที่ตาสามสิบกำนันพิษขยับเบอร์สิบแปดหนีไปตาสิบห้านะครับแต่กำนันพิษไปตาสิบสี่ฝั่งนั้นก็ยังคงรออยู่นะครับ จะรอกินสอง สามสิบ ยี่สิบหกถ้าขยับสิบสี่ สิบแล้วก็โดนสองแน่กำนันพิษขยับสิบสี่ เก้า กดสามสวัสดีครับจังหวะนี้ครับ <laughs> แม่จะกินเขาอย่างเดียวเลยไม่ดูที่ตัวเองยืนโดนอะไรนะครับเสร็จตรงนี้ครับเสร็จกำนันพิษไปในกระดานแรกพลิกกลับมาเฉยเลยไปว่ากันต่อเลยนะครับในกระดานที่สองซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของกำนันพิษบ้างครับฝั่งนั้นเดินก่อน ขยับขึ้นมาอย่างนี้ครับย่อไม่ขึ้นสูงกำนันพิษก็ย่อครับไม่ขึ้นเช่นกันจนฝั่งนั้นขยับขึ้นนะครับท่านกำนันพิษก็เจ็ดไปสิบและจังหวะนี้ก็ห้าไปเก้าเป็นทรงดาว ฝั่งนั้นเป็นสามตัวเรียงนะครับมาดูว่าใครจะแก้ว ฝั่งนั้นขยับลงมุมที่ตายี่สิบนะครับกำนันพิษดันขึ้นไปแล้วก็จังหวะนี้ก็สร้างบ้านครับฝั่งนั้นเห็นสร้างบ้านก็ขยับลงมาครับเตรียมตัวเจาะฐานกำนันก็ดันขึ้นครับสิบสอง สิบหก ฝั่งนั้นแทรกกินกำนันขยับปิดผมอยากให้ทุกท่านดูแต้มนี้ครับฝั่งนั้นขยับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่เหมือนอยากให้แทรกเขาหวังอะไรแทรกดูซิกำนันกำนันบอกเดี๋ยวจัดให้แทรกเลยนะครับพอแทรกปั๊บฝั่งนั้นสวนยี่สิบ สิบหกนะครับให้เลือกกินซึ่งเอาเบอร์สิบเก้ากินในเสียเปรียบนะครับกำนันต้องกินสองอยู่แล้วครับเอาเบอร์สิบเอ็ดกินขึ้นไปลงที่ตายี่สิบเจ็ดเป็นการแลกกันสอง สองฝั่งนั้นจะกินอีกนะครับท่านกำนันต้องขยับหลบนะครับสิบห้า สิบเก้าขึ้นไปและที่สำคัญที่สุดคือหลุดฮอตเลยนะครับอืม เพราะนั้นบอกหลุดเหมือนกันนะครับขยับลงมาทีนี้กำนันตอนแรกนึกว่าจะเปิดนะครับกำนันไม่เปิดขยับลงมุมที่ตายี่สิบแปดจ่อฮอตฝั่งนั้นก็คิดอยู่พักนึงนะครับเข้าฮอตตาสองไม่ได้ไป <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับและเตรียมตัวจะประคองกันเข้าฮอตที่ตาสี่นะครับกำนันพีทจังหวะนี้คิดอยู่พักนึงครับก่อนตัดสินใจต่อนะครับตัดสินใจต่อจังหวะนี้คือหวังว่าจะเอาฮอตสองนะครับกำนันพีทมองถึงข้อนี้ ว่าจะได้สู้เกมยาวแน่ว่าอย่างนั้นครับเข้าฮอตไป ฝั่งนั้นก็ขยับสามเอ็ด ยี่สิบหกครับจะต่อฮอตทิ้งท่านกำนันพีทต้องขยับฮอตมาเก็บด้านนี้ครับตาห้าแล้วค่อยขยับเบี้ยขึ้นจะไปเข้าฮอตตัวที่สองฝั่งนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรครับขยับสามสิบ ยี่สิบห้าบังหน้าฮอตไว้ก่อนกำนันพีทก็จ่อฮอตอีกตัวหนึ่งพอบังหน้าเสร็จปั๊บก็เปิดออกพอเปิดออกก็โดนเลยครับโอ้ยบังไว้ทำไมครับโดนสองสลิมคอมจังหวะนี้ครับตกตาสิบเก้าเป๊ะฝั่งนั้นก็ยอมลงตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ากำนันพีทเขาฮอตไป เราก็ไม่รอดว่าอย่างนั้นนะครับไปต่อกันที่กระดานที่สามของคลิปนี้นะครับเป็นการเดินก่อนของกำนันพีทนะครับฝั่งนั้นเดินหลัง ต้นเกมก็หาตำแหน่งการเล่นนะครับท่านกำนันพีทก็ค้ำกลางกระดานไว้แล้วฝั่งนั้นก็ค่อยๆลำเลียงผลขึ้นมาไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ กำนันพีทก็ตั้งรูปตั้งทรงตัวเองนะครับตอนนี้ยังไม่แน่ว่าจะเล่นอะไร ฝั่งนั้นขยับลงมาขอเข้าตำแหน่งกองโจรแล้วครับลักษณะนี้กำนันปล่อยนะครับเข้าไปเลยเพื่อนว่าอย่างนั้นนะโจรชอบกำนันชอบโจรชอบจับว่าอย่างนั้นแต่กระดานแรกพลาดไปนิด <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับจังหวะนี้แทรกกินนะครับกำนัน ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ปิดนะครับไม่ให้กำนันกินง่ายๆกำนันก็ขยับขึ้นไปครับยี่สิบสามสิบแปดฝั่งนั้นต่อทันทีจัดกำนันซะว่าอย่างนั้นครับตอดนิดนึงก็ยังดีก็เฉยๆครับขยับขึ้นสิบแปด สิบห้าแต้มนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆกำนันจะเล่นใหญ่แล้วเอ๊ะมันจะมีอะไรก็แค่กำนันว่าอย่างนั้นนะครับขยับเก้าสิบสี่แต้มนี้มีพังกันไปข้างจังหวะนี้ครับกำนันพีทขยับสิบห้า สิบแล้วก็ยี่สิบสอง สิบเจ็ดทิ้งล่ม กดสามสเดมคอมจังหวะนี้ครับตกตาสองเป๊ะพร้อมเป็นฮอตโอ้สวยงามครับกระดานแรกโดนโจรจัดกระดานนี้จัดโจรนะครับฝั่งนั้นก็อึ้งไปพักใหญ่ครับก่อนจะขยับเบี้ยลงนะครับสิบเก้า ยี่สิบสี่กำนันพีทโยกฮอตมาที่ตาสิบเอ็ดนะครับฝั่งนั้นลงมุม ทีนี้ท่านกำนันพีทไปที่เดิมครับตาสองบังคับให้เดินได้ตัวเดียวครับหนึ่งไปห้านั่นแหละครับทีนี้กำนันขยับมาเส้นกลางครับตาสิบเอ็ด แล้วไล่กดนะครับในแต้มนี้ กดแล้วก็กดอีกนะครับ พร้อมกับขยับไปกดถึงตัวนี้นะครับฝั่งนั้นตัดสินใจขยับสิบสาม สิบเจ็ดนะครับให้เลือกกินซึ่งกำนันก็กินมาที่ตาสิบสามนะครับฝั่งนั้นต้องเส้นอีกหนึ่งตัวถึงจะเข้าฮอตได้ หมากสามสองครับกำนันพิษมีสามอย่างนี้ก็เตรียมตัวไปเข้าฮอตอีกฝั่งนั้นบอกไม่ให้เข้าจะยื้อให้ถึงที่สุดว่าอย่างนั้นนะครับมาดูว่าจะทำได้ขนาดไหนและจังหวะนี้ครับก็ ต่อฮอตทิ้งทันทีเกมจบตัวนี้นะครับ
ไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปเลยนะครับ อีกสองท่านสองกระดานนะครับ ท่านละกระดานกระดานแรกนี่เป็นของท่านสำลีนะครับ มีหมากบันเทิง
ยอดยุทธฮอตแต้ม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เจอกับตัวแทนจังหวัดครับแต้ม หนึ่งพันเจ็ด ร้อยสาม เป็น อี พี ที่หกครับของท่านสำเลที่ส่งเข้ามาช่วงช็อตเด็ดของเรานะครับและเป็นกระดานเดินก่อนนะครับท่านสำเลค้ำกลางกระดานไปแล้วเรียบร้อยฝั่งนั้นก็ค่อยๆลำเลียงผลขึ้นมาท่านสำเลยี่สิบหก ยี่สิบสามฝั่งนั้นทำท่าเหมือนจะเป็นกองโจรนะครับและก็เข้าตำแหน่งไปเรียบร้อยครับท่านสำเลก็ขยับขึ้นครับยี่สิบสี่ สิบเก้าฝั่งนั้นห้ามาเก้าท่านสำเลดันสูงไปอีกครับสิบแปด สิบห้าฝั่งนั้นยกมาใกล้ครับท่านสำเลต่อไว้ทันทีครับสร้างบ้านที่กลางกระดานทันทีหมากบุกสูงเลยนะครับท่านสำเลสามตัวนี่คลองกลางกระดานไปเลยขยับยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าครับฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็ขยับหนึ่งมาห้าเหมือนจะต่อนะครับสำเลไม่สนใจครับยี่สิบห้า ยี่สิบสองอยากต่อต่อไปฝั่งนั้นไม่ต่อครับขยับลงตากดครับยี่สิบ ยี่สิบสี่อยากให้ทุกท่านดูแต้มนี้ครับท่านสำเลขยับขึ้นครับยี่สิบสอง สิบเจ็ดโดนสองนะครับเนี่ยขยับขึ้นไปตั้งใจให้ต่อหรือว่าลงฝั่งนั้นไม่สนใจครับเอาสองไว้ก่อนละกัน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับเอาตัวไหนกินก็โดนสองนะครับท่านสำเลเบอร์สิบเจ็ดกินเข้าไปกดสองมาตกตายี่สิบสามดูแต้มนี้ของท่านสำเลดีๆครับขยับสามสิบ ยี่สิบหกทิ้งล่มนะครับแล้วก็กดสามสวัสดีคอมจังหวะนี้ครับตกตาสี่เป๊ะปล่อยให้ต่อสองมันเป็นแผนว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นก็อึ้งอยู่พักหนึ่งครับก่อนจะตั้งสติได้ฮอตออกไม่ได้ขยับสองมาเจ็ดครับในแต้มนี้ที่จริงก็ไม่ใช่ปัญหาครับท่านสำเลสิบห้าไปสิบมันก็ออกได้แล้วนะครับฮอตแล้วก็จะคุมอยู่สำเลคำนวณตาไปแล้วเรียบร้อยครับขยับขึ้นไปขยับเก้ามาสิบสี่ท่านสำเลก็จะเข้าฮอตอีกตัวนะครับฝั่งนั้นเลยลงตาสิบสามหวังว่าท่านสำเลจะหลบนะครับแต่ท่านสำเลเส้นนะครับแล้วก็ฮอตมากดที่ตาสิบห้าในเบอร์สิบสามในเบอร์ยี่สิบสองรับผิดชอบดูแลไปครับฮอตดูแลสองตัวนี้คุมสองตัวที่เหลือนะครับด้านขวาเพียงเท่านี้ฝั่งนั้นก็ตัดสินใจ
ยอมแพ้ไปนะครับ ไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปเลยนะครับ ท่านสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ในกระดานนี้เป็นกระดานของท่านธนากรนะครับ
มาในนามยินดีครับประธานอาจารย์มาฮอตแต้มหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดเจอมือหมากอนุบาลแต้มหนึ่งพันสามร้อยสิบแปดน่าจะเจอกันตอนต้นเดือนไปดูกันครับเป็นกระดานเดินหลังของธนากรนะครับและก็จังหวะนี้ทำท่าจะตัดหน้าครับฝั่งนั้นไม่กลัวนะครับขยับขึ้นมาธนากรเปลี่ยนใจไม่ตัดว่าอย่างนั้นธนากรไม่ตัดก็ขยับสี่ไปแปดนะครับฝั่งนั้นยี่สิบห้า ยี่สิบสองดันขึ้นมา ธนากรขยับห้าไปเก้าครับเป็นทรงดาวเบื้องต้น ฝั่งนั้นขยับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามครับเป็นอีปุ่มว่าอย่างนั้นครับธนากรเห็นอย่างนั้นก็ขยับแทรกเข้าไปเลยครับเปลี่ยนไปสามตัวเหลี่ยงฝั่งนั้นขยับยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ธนากรลงมุมตาสิบสองครับและจังหวะนี้ฝั่งนั้นทำท่าเหมือนจะต่อนะครับธนากรขยับหกไปสิบสร้างบ้านและพร้อมรับการต่อขึ้นมาของฝั่งนั้นนะครับฝั่งนั้นก็ไม่รอช้านะครับต่อทันทีธนากรก็ขยับสองไปเจ็ดนะครับฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ดครับดันเบี้ยลงมา ธนากรขยับหนึ่งไปห้านะครับทำท่าเหมือนจะต่อฝั่งนั้นไม่สนนะครับอยากต่อต่อไปแต่ธนากรไม่ต่อว่าดูท่าแล้วจะได้เปรียบว่าอย่างนั้นครับขยับห้ามาเก้าแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักใหญ่ครับควรจะตัดสินใจเส้นนะครับขยับเส้นยี่สิบ สิบหกนะครับเพื่อเปิดทางแล้วก็แทรกกินธนากรก็ขยับหลบครับทีนี้มุ่งหน้าสู่ฮอตครับธนากรก็หลุดฮอตเช่นกันนะครับแต่ช้าอยู่เพียงก้าวเดียวซึ่งไม่เป็นผลซะด้วยครับฝั่งนั้นถ้าเขาฮอตตาสองในโดนสามนะครับเลยตัดสินใจเข้าฮอตที่ตาหนึ่ง ทำให้โดนแต้มนี้ครับเพื่อนๆดูดีๆธนากรขยับเส้นนะครับสิบสอง สิบหกจังหวะนี้แล้วก็ทิ้งล่ม พร้อมกับขยับเบี้ยครับเจ็ดไปสิบแล้วเข้าฮอตที่ตาสามสองครับในจังหวะนี้ฝั่งนั้นติดกินนะครับเบอร์สิบสี่ลอยอยู่ธนกรเข้าฮอตแล้วก็กดสามสุเดบคอมจังหวะนี้ครับตกตายี่สิบห้าเป๊ะ ฝั่งนั้นก็ติดกินอีกดึงรอบทำให้โดนสองโซเดียมคอมอีกรอบหนึ่งโอ้สุดยอดสวยงามจริงๆครับแต้มนี้เกมจบตรงนี้ครับเสร็จธนกรไปเจอกันพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ